1 ปีที่ผ่านมาคือคำจำกัดความของการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบ วิทยาศาสตร์บอกเราว่าโลกโคจรแบบนี้มาแล้วมากกว่า 4,500 ล้านรอบ ตัวเลขเหล่านี้กำลังเดินทางไปข้างหน้า โดยที่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ถึงจุดสิ้นสุดของมัน แต่สำหรับมนุษย์อย่างคุณและผม เราได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าเรามีอายุเฉลี่ยให้ทัศนาจรรอบดวงอาทิตย์เพียงแค่ 70 รอบเท่านั้น สำหรับบางคนอาจมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่ยังไงการทัศนาจรรอบสุดท้ายย่อมมาถึง เราทุกคนจึงเกิดมาพร้อมกับเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินถอยหลังบนโลกที่หมุนไปข้างหน้า แต่นั้นมันไม่ได้บอกให้พวกเราดำรงอยู่อย่างไร้ค่านะครับ แต่มันกำลังบอกให้เราใช้เวลาอย่างมีค่า จากค่าเฉลี่ยอายุของมนุษย์บนโลกใบนี้ นั่นคือ 69-70 ปี ใช้เวลาประมาณ 25,500 วัน หรือราว 610,000 ชั่วโมง ในเวลาทั้งหมดนั้นเราต้องใช้มันไปกับการนอนวันละ 8-9 ชั่วโมง นั่นคือเวลา 220,000 ชั่วโมง ที่เราต้องอยู่ในโลกของความฝัน และอีก 390,000 ชั่วโมงที่เหลือ คือการใช้ชีวิตในโลกของความจริง ซึ่งมันต้องหมดไปกับช่วงวัยแรกเกิดใน 3 ปีแรก ที่สมองต้องฝึกการรับรู้และฝึกการจดจำอีก 18,000 ชั่วโมง และ 18,000 ชั่วโมงนั้นจะนำคุณไปสู่ช่วงเวลาของการเรียนหนังสือ เราใช้เวลาในห้องเรียนจริงๆ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบปริญญาตรีอีกประมาณ 45,000 ชั่วโมง และ 45,000 ชั่วโมงที่เราลงทุนไปนั้น จะนำเราไปสู่ช่วงเวลาแห่งการทำงาน เราใช้เวลาไปกับการทำงานตลอดช่วงชีวิตของแรงงานประมาณ 110,000 ชั่วโมง เวลาที่เหลือทั้งหมดอีก 217,000 ชั่วโมง นั่นคือช่วงเวลาของการตื่นอยู่ในชีวิตที่เป็นอิสระ ทุกช่วงเวลาตามกรอบที่มนุษย์สร้างขึ้น มีความเชื่อมโยงกันอยู่ในนั้นเสมอ และทุกการเชื่อมโยงเหล่านั้น มันได้กำลังตั้งคำถามบางอย่างกับพวกเรา ว่าเรา ได้ทุ่มเทให้กับช่วงเวลาของเราเต็มที่หรือยัง 45,000 ชั่วโมงแห่งการเรียน คุณได้ลงทุนกับมันจนค้นพบสิ่งที่คุณต้องการหรือยัง 110,000 ชั่วโมงแห่งการทำงาน คุณได้ลงทุนกับมัน เพื่อได้ทำในสิ่งที่คุณรักหรือยัง และในอิสรภาพอีก 200,000 กว่าชั่วโมง คุณได้ใช้สิ่งที่คุณลงทุนไป คุ้มหรือยัง คุณได้มีความสุขกับมันจริงๆหรือยัง หรือมันกำลังหมดไปกับความทุกข์ ความโกรธ และความเกลียดชัง อย่าปฏิเสธเวลาที่คุณได้มาด้วยความโศกเศร้า เพราะเนื้อที่ของเวลาที่เราเหลืออยู่ มันไม่คู่ควรต่อความทุกข์ ไม่มีมนุษย์คนไหนนะครับ ควรต้องพยายามมีชีวิต เพราะมนุษย์ทุกคน กำลังได้มีชีวิต ชีวิตบนดวงดาวหนึ่งเดียวจากหลายล้านล้านดวง ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ออกมาได้ว่า สามารถกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ และบนดวงดาวหนึ่งเดียวที่เรายืนอยู่นี้ เราคือสายพันธุ์เดียวจากล้านสายพันธุ์ที่ถูกเลือกให้มีสติปัญญามากที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าปล่อยให้การทัศนาจรครั้งต่อไปรอบดวงอาทิตย์ หมดไปกับความว่างเปล่า ถ้าปีใหม่ยังเป็นช่วงเวลาแห่งจุดเริ่มต้นครั้งใหม่ของมวลมนุษยชาติ และเป็นตัวแทนแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ในชีวิตของคุณ ผมขอให้คุณ หยุดทุกสิ่งที่คุณกำลังจะทำอย่าเพิ่งรีบโพสต์สวัสดีปีใหม่กับใคร ลองอยู่นิ่งๆ แล้วถามตัวเองว่า ความสุขของคุณคืออะไร และการใช้เวลาไปกับชีวิตแบบไหน ที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งความสุขเหล่านั้น เมื่อคุณได้คำตอบนั้นแล้ว จงกระซิบข้างหูตัวเองเสมอว่า ชีวิตคุณไม่มีเวลาพอที่จะหมดไปกับความทุกข์ ไม่มีพื้นที่พอที่จะอยู่กับความเกลียดชัง แต่พื้นที่ทั้งหมดนั้น รอคอยให้คุณใส่คำตอบที่ได้มาลงไป สวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆทุกคน